เริ่มต้นไปที่ฝั่งของลิเวอร์พูลกันก่อน เมื่อคืนนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮม
ถ้วยอะไรเนี่ยงงไปหมดแล้ว
นะคะ ทำไมนะถ้วย <laughs> คาราบาวคัพต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะคะในยังดิฉันยังคงบ่นอยู่ว่าทีมอื่นเนี่ยเขาจับมาเจอวีคอมมาเจออะไรลิเวอร์พูลเจอเวสต์แฮมเลยค่ะ
แชมป์เก่า
แล้วก็บอกเลยว่าช่วงแรกของเกมเนี่ย
โอ้แต่ว่าเป็น นี่ไง
คุณป๊อปเวสต์แฮมมาอย่างเอา
จริงเหรอ
ก็มีลูกแรกจะได้อยู่แล้ว แล้วก็มีล้ำหน้าไปก่อน
เพราะเวสต์แฮมตอนเจอเชลซีนี่ บอมิไกด์เลยนะ
คื
หมูมากเลยนะ
อลิเวอร์พูลเนี่ยออกแนวเครื่องร้อนช้านิดนึงนะคะเวสต์แฮมแต่ว่าจังหวะเวสต์แฮมนำไปก่อนอะดิฉันใจหายแทนเอนโดเหมือนกันนะ
ครับ
คือมันเป็นจังหวะชุลมุนหน้าประตู แล้วเอนโดก็เหมือนพยายามจะเตะบอลออกอะแต่ว่าเตะไปโดนขาคอนซาเข้าประตูตัวเอง
อือฮึ ครับ
เลยกลายเป็น
อือหื
1-0 พอ 1-0 ปุ๊บเนี่ยนี่ก็ใจไม่ดีแล้วไง
อ
คือเอาใจช่วยเอนโดเต็มที่เนอะใช่ไหม
ครับ
แต่โชคดีค่ะหลังจากนั้นเนี่ยตั้งหลักได้แล้วก็มายิงทีเดียว 5 ประตูรวดเลยนะคะ โชต้าค่ะ นาทีที่ 25 กับ 49 แล้วก็ลูกของโมซาร่าลูกของโมซาร่านะ ถ้านี่นาอ่านปากโค้ชฝั่งเวสต์แฮมไม่ผิดนะ คือเขาแบบ perfect goal อ่ะ คือยอมรับเลยอ่ะ
หรอ
โอ้ลูกของโมเนี่ยสวยมาก คือมันเป็นจังหวะตามซ้ำแต่คือซ้ำแบบ ผู้รักษาประตูไม่ต้องเซฟอ่ะ
อืม
โอ้ดีจริงๆ ต้องลูก 3-1อะนะคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยกัคโปอีก 2 ประตูนาทีที่ 90 แล้วก็ 90 บวก 3 ค่ะ ซึ่งเอาจริง ๆนะ
โอ้กักโปยิงแล้วนะ
กักโปเกมเนี้ยโอ้โห ร่างทอง
เล่นดีมาหลายเกมไหมเหรอ
อะไรนะ เล่นนี่มาหลายเกมแล้ว
ใช่ป่ะ
แต่คือกักโปดีขึ้นเรื่อยๆ ในยุคของอาร์เนสล็อตนะ เราว่านะกาเวนเบิร์ก
อืม
กักโปเนี่ยเด่นขึ้นเรื่อยๆดีอาร์สอีกคนหนึ่
ก็คนฮอลแลนด์เนี่ย
งดีอาร์สอีกคนหนึ่งก็ดีขึ้น
ใช่ไหม วันนี้คือเห็นนะว่าโค้ชเป็นชาติดัชไง
ใช่ แต่เวสต์แฮมเนี่ยโดนไล่ออกด้วยนะคะ ไปทำฟาวล์โมแล้วก็เป็นเหลืองแดงเลย
ครับ
นะ ก็คุณซีนบอกคุณซีนบอกกักโปซัดเบิล
เฮ้ยช่วงนี้มาว่ะ
ช่วงนี้เขามา ช่วงนี้พี่เขามานะครับ
น่ากลัว แต่เขาบอกแมนยูชนะคริสตัลพาเลซเละ
อ๋อเหรอ <laughs> อย่าเจิมทีมตัวเองนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ย โอ้โห ตอนแรกก็ไม่คิดตอนโดนนำ1-0นะ เชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลไม่มีใครคิดว่าจะมาได้5-1อ่ะ
อืม
แต่ก็ปรากฏเกมนี้ก็เป็นลิเวอร์พูลยิงเองหมด 6 ประตู
ครับ
<laughs>
โอนโกยลุง
แต่หลังจากนั้นจากหลังๆเนี่ยคือเอนโดเมื่อวานนี้ก็นี่นะว่าเขาก็ทำผลงานได้โอเคนะ แต่ดูออกแล้วว่ายังไม่ค่อย คือถ้าเกิดมองในระบบของสล็อตก็อาจจะเป็นไปได้ว่ายังไม่ค่อยเข้า
อือหือ
ก็ไม่ใช่ตัวเลือกแรก แต่ถามว่า จะขายทิ้งไหมเราว่าเป็น backup ที่ดีคงไม่ขายหรอก
อืม
ยกเว้นซัมเมอร์หน้ามีใครมาแทนในตำแหน่งเนี้ย อันเนี้ยน่าคิด
แล้วขายก็น่าจะทำกำไร เขาเรียกว่าหาตังค์ได้ยากนะ เพราะว่าอายุเขาเยอะแล้วไง30กว่าแล้วไง
ใช่ใช่ก็เลยคิดว่ามกราน่าจะยังหรอกนะ แต่ว่าถ้าซัมเมอร์อ่ะเกิดเซ็นใครมาแทนในตำแหน่งนี้เป็น backup อ่ะคิดว่าเอนโดก็น่าจะอยู่ยากเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่เมื่อวานคาดผิดไปนิดนึง ตอนแรกนึกว่าแม็กอลิสเตอร์จะได้พักเลย ปรากฏกลับมาจากอิตาลีทัน
อืม
ก็มีชื่อเป็นสำรองแล้วก็เปลี่ยนลง
อืม
นะหลังเกมค่ะ เพิ่งรู้ว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยตอนนี้เขามีชื่อไทยแล้วนะ
อะไร
สาโรธ
ฮะ
สาโรธ
ชื่ออะไร
สล็อตไงคือปัญหาตอนนี้คือการพิมพ์ชื่ออาร์เนอร์สล็อตใน
อ๋อ โดนแบนในโซเชียลมีเดีย
Facebook จะโดนแบน จะโดนบางทีโดน random หาว่าเป็นแบบ
อ่าเป็นเบสอ่า
การพนันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยพยายามหาชื่อพิมพ์ AS บ้าง พิมพ์แบบพยายาม <laughs> ก็เลยมีชื่อไทยพี่สาโรธ
จริงๆอาร์เนอร์ก็
<laughs> อาร์เนอร์ก็ได้อาร์เนอร์ก็ได้
เออก็รู้แล้วนะ
นะคะอ่ะอาร์เนอร์สล็อตค่ะหลังเกมก็ยอมรับว่าการเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ไม่ใช่งานง่ายนะคะ แม้ว่าจะโอ้โหถล่มไป 5 ประตูต่อ 1 เลยเขาบอกว่าหากต้องเผชิญหน้ากับทีมอย่างเวสต์แฮมเนี่ยที่ก็มีคุณภาพสูงมาก
ครับ
แล้วก็pressing เก่งด้วยในครึ่งหลังเนี่ยพวกเขายังโอ้โหคุกคามเราได้อย่างมากในจังหวะฟรีคิกเช่นกันนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ผมมาที่นี่เนี่ยบอกเลยมันไม่มีงานง่ายเลย แม้ว่าบางครั้งผลลัพธ์อาจจะดูแตกต่างออกไป แต่ก็เป็นเพราะพรีเมียร์ลีกเนี่ยทุกทีมผู้เล่นเนี่ยมีคุณภาพเฮ้ยอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยไม่ธรรมดานะ
สู้ ทำไมฮะ
คุณคิดดู แพ้ไปเกมเดียวนะ
อือฮึถือว่าสตาร์ทดี
ตั้งแต่มาคุมอ่ะ สตาร์ทดีนะเสีย 3ลูกเองนะ
ถ้ามาถึงตรงนี้ก็ ใช่ ยิงเยอะด้วย
แล้วอีกคนหนึ่งที่เชื่อไหม เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะตัดสินใจไม่ถูกเลย คือเห็นเคเลเฮอร์เล่นแล้วเรารู้สึกเลยว่า
อ่า
โอ้เขาก็สมควรไปเป็นมือหนึ่ง
ใช่
ที่ใดที่หนึ่งจริง
พอมีเกมตั้งแต่ซีซั่นก่อนนะโอ้โห
ๆอะ นี่ขนาดเป็นโกมือสองที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นนะ
ฉายแววมากเลยนะ ใช่
คือพอมาลงเล่นอะโอ้โหเมื่อวานมีลูกตะครุบเซฟแบบดีมากอะ
อืม
ก็เลย เห็นใจเขาเหมือนกันนะว่าการที่จะต้องมานั่งเป็นมือสองไม่ได้ลงเล่นเลยแบบกับลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ผมว่าเคเลเฮอร์นี่ไปเล่น ลาลิก้านี่สบายมากเลยนะเพราะว่าอ่ะโอเครูปร่างเขาไม่ได้ใหญ่ฮะ
โห ปฏิกิริยาดีมากนะคะ แล้วก็เป็น
ลูกกลางอากาศไม่มีปัญหา
ใช่ใช่
ใช้เท้าดีด้วยไง
นะอ่ะก็ ทีนี้มีเสียงชื่นชมบ้างค่ะสล็อตเองก็ชื่นชมกัคโปที่ยิงไป 2 ประตูในเกมนี้นะคะ บอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นโคดี้ยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็อีกคนหนึ่งที่สล็อตพูดถึงก็คือเคียซ่าค่ะ บอกว่าดีใจที่เห็นว่าเขาเนี่ยสามารถลงเล่นได้ถึง 60 นาทีแล้ว สิ่งสำคัญก็คือการได้ลงเล่นและนั่นคือสิ่งที่เขาได้รับในวันนี้เขาทำแอสซิสต์ได้ แต่จังหวะแอสซิสต์นะอย่างเท่เลยกระโดด
อืมอืม
แต่แป๊กนิดนึงนะฉันว่ามันแป๊กนิดนึงนะ
สวยมากเลย ใช่
แต่แป๊กแล้วดีไง
ใช่
นะคะ ก็ ทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตก็บอกต่อว่าเนี่ยผมไม่เคยทำงานร่วมกับกลุ่มผู้เล่นที่ไม่ต้องการลงเล่นเลย ทุกคน
อืม
ทุกที่เหมือนกันหมดคือนักเตะเนี่ยอยากลงเล่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้ชนะ
ครับ
นะคะ ก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ก็ไปเจองานช้างอยู่ดี
อืม
ไปเจอไบรตัน
อืม
เดี๋ยวมีผลจับฉลาก
เดี๋ยวมีให้ได้ดูเดี๋ยวไปดูอาร์เซนอลก่อนแล้วกัน
ใช่ไปดูอาร์เซนอลก่อน
ข้อความเขาบอกว่าคุณป๊อปบอกทำไมแมนยูถล่มพาเลซคือเราคุยกันถึงคุณซีนอานัทฟันธง
อ๋อ
ว่าเขาฟันธงแม่นแต่ผมบอกว่าวันนั้นเขาบอกว่าแมนยูจะถล่มคริสตัลพาเลซแต่วันนั้นไม่ได้ผิดเนี่ย <laughs> เพราะมัน 0-0เนี่ย
ใช่ นี่คุณปอนอะบอกเคเลเฮอร์ต้องหมองมาเจอชิมิกาใช่เมื่อวานชิมิกามีลูกเอา หูแต่ลูกจังหวะนั้นนะคะคือเขาเอาตัวขวางบอลน่ะ
อือฮึ
เรียกว่าเอาหัวขวางบอลดีกว่า
ครับ
เสี่ยงมากเลยนะ คือถ้าเกิดมีใครมาตักแบบ
เห็นละ
มัน
อันตรายมาก
อันตรายมากนะคะแต่สุดท้ายพอไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็ลงแซวกัน
ใช่
บอกว่าแบบ for my family คือช่วยแบบเพื่อครอบครัวของฉันอะไรอย่างเงี้ยก็ตลกดี
ครับ ทีนี้ไปดูอาร์เซนอลกันบ้าง
อืม
เจอกับโบตัน
ค่ะ
นะครับโอ้โหปืนใหญ่ส่งดาวรุ่ง อายุไม่เกิน19 ปีครับ
อนุบาลอาร์เซนอล <laughs> 18 17อะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้โหเรียกว่า บอล U18 ครับ4 คนฮะแจ็คพอร์เตอร์อายุ16จอชนิโคอายุ18ลูอิสเกลลี่18ปีแล้วก็ตัวเก่งอย่างอีธานเอวาเนลี่17ปี
อืม ค่ะ
ลงเป็น11ตัวจริงเลยนะครับแล้วก็มีครึ่งเวลาหลังก็ยังเปลี่ยนสำรองลงมาอีกนะครับเขามั่นใจว่าเขาเอาอยู่นะครับแล้วชนะไป 5-1 เลยนะครับ
โอ้โห
แต่ว่าก็มีพวกนักเตะ ตัวจริงลงมาประคองอย่างเดแคนไรท์ก็ยิงประตูได้นะครับ
อืม
ไอ้เจ้าเอวานเนลี่เนี่ยดูทรงแล้วรู้เลยว่าเก่งแน่นอนนะยิง2ประตูเลยนาที37กับ49แล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงมาแล้วนะครับยิงได้นาที65นะครับเช่นเดียวกับไคฮาแวร์ต ส่วนทางฝั่งของโบตันโหทีมนี้ รีบ็อกสเตเดียมนะถ้าเราสมัยก่อนเนี่ยอิบันคัมโปพวกนี้นะ
อืม โอ้
ยิงคืนมาได้ลูกหนึ่งอารอนคอลลินก็แพ้ไป 5-1 นะอาร์เตต้าโอ้โหดาวรุ่งยอดเยี่ยมมากครับบางที นักเตะพวกนี้ต้องไปโรงเรียนตอนเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะ
<chuckles> ใช่ ยังเด็กยังเรียนอยู่เลยอะ
นี่ฮะแก๊ง
แก๊งลูกกอกคะนองของอาร์เตต้า
อาร์เซนอลสมัยก่อนเขาจะมี อะไรนะปืนอะไรนะ
ไม่รู้
อาชีวะปืนโต
อ๋อ
จะมีคำห้อยสมัยก่อนเล่นบอลแรงไง
โอเค เออ
อาชีวะปืนโตนะอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหเนี่ย
นี่อันนี้ขอเป็นลูกกอกคะนองของอาร์เตต้าแล้วกันนะ
เก่งเก่งมาก
เก่งมาก 16 17 18 อายุเท่านั้นกันเองอะเอาชนะไปขาดลอยเลยนะคะ 5-1 ค่ะ
ครับ
อาร์เตต้าเองก็ชื่นชมนะคะ บอกโหบรรดาดาวรุ่งเด็กๆทั้งหลายเนี่ยนะแบบผลงานดีมากแล้วก็การให้โอกาสเยาวชนเป็นสิ่งที่สำคัญนี่เป็นไงแล้วก็อาร์เตต้าบอกว่านักเตะบางคนเนี่ยยังต้องไปโรงเรียนตอนเช้าวันพรุ่งนี้อยู่เลย
ครับ <laughs>
คุณเห็นได้จากสีหน้าของเขาเลยว่าพวกเขาดีใจมากๆ พรุ่งนี้นี่คือเพื่อนนี่คือยืนสองแถวปรบมือต้อนรับอะ <chuckles> นะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีเมื่อพวกเขาได้รับโอกาสลงเล่นแบบจริงจังก็พวกเขาคู่ควรที่ได้มาอยู่ในตรงจุดนี้
ใช่
และพอถึงเวลาแล้วก็เล่นได้ดีนะคะ ที่จริงนักเตะเหล่านี้พิสูจน์ตัวเองกันตั้งแต่ตอน pre-season แล้วว่าสามารถเล่นในระดับนี้ได้ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้วันนี้เราเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะทำงานให้ลุล่วงได้ ต้องให้เครดิตอย่างมากกับบรรดาคนที่เกี่ยวข้องใน Academy นะคะ พวกเขามีส่วนช่วยอย่างมาก ที่ทำให้เราเนี่ยมีนักเตะเหล่านี้มาใช้งาน ดังนั้น ผมก็คิดว่านี่ก็เป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมเช่นเดียวกัน คือนี่นะว่าเดี๋ยวนี้นะ คนดูเองก็เปิดใจเนอะใช่ปะถ้าเป็นเมื่อก่อนอย่างเงี้ย ลีกครับเอาเด็กลงเล่นอุ้ยไม่ดู แต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นมองว่าเฮ้ย
โอกาสทองเลย
เด็กๆพวกเนี้ย เราอยากดูว่าเขาจะมาแสดงให้เห็นอะไรบ้าง
ใช่
ใช่ไหม
แล้วมันอยู่ที่ว่าเจอใครไง
ใช่
เจอโบตันแบบนี้จะไปเอาตัวจริงลงเพื่อเจ็บอะไรทำไมใช่ไหม
อ่ะทีนี้พอหลังจากจบเกมลิเวอร์พูลเวสต์แฮมเมื่อคืนมีการจับสลากประกบคู่ของคาราบาวคัพกันเลยนะคะ ใน รอบ 16 ทีมสุดท้ายใช่ไหมก็ปรากฏว่ามีบิ๊กแมตช์แล้วนะคะบิ๊กแบบบิ๊กจริงๆเลยอะไรมาทีละคู่ก่อนดีกว่าเบรนท์ฟอร์ดนะคะจากพรีเมียร์ลีกจะเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะคะจากแชมเปี้ยนชิพค่ะซาแธมป์ตันจะเจอกับสโต๊กสโต๊กตอนนี้อยู่ในแชมเปี้ยนชิพนะท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยบิ๊กแมตช์การดอกจัน3ดอกจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
อืม ครับ อืม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับเลสเตอร์นะคะนี่ก็พรีเมียร์ลีกเจอกันเองเหมือนกัน
วอสเตคเกอร์
ไบรตันจะเจอกับลิเวอร์พูลนะคะเบรสตันนอตเอ็นจากแชมเปี้ยนชิพจะเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยดูดิเบรสตันนอตเอ็นก็มีทำไมไม่จับไปเจอ
ครับ อ้าว
แอสตันวิลล่าจะเจอคริสตัลพาเลสแต่รอบ 16 ทีมเข้าใจได้
คุณอยากเจอแมนซิตี้ไหมล่ะสเปอร์เขาก็ถามอย่างนี้
มันก็ประมาณว่าแบบ 16 ทีมมันต้องเจอกันแล้ว
<laughs> ใช่มันเจอแล้ว ใช่ใช่
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมีคู่ของ FC วิมเบิลดันจากลีก2หรือว่านิวคาสเซิลนะคะจะเจอกับเชลซีค่ะอันนี้ก็เป็น รอบ 4 หรือว่ารอบ 16 ทีมที่จะเล่นกันวันประมาณช่วงสัปดาห์ที่
อุ้ย
28 ตุลาคมอ่ะ
นี่ FC วิมเบิลดันมีข่าวที่นิวคาสเซิลเข้าไป อุทิศเอาบริจาคเงินรางวัลให้เอ้ยไม่ใช่บริจาคเงินบริจาคให้ซ่อมสนามเพราะวิมเบิลดัน
วิมเบิลดันนี่เป็นทีมเก่าแก่นะคะแล้วก็ถ้าน่าจะไม่ผิดเหมือนเขาเปลี่ยนเจ้าของมารอบนึงไหมเหมือนทีมเก่าเขา
ทีม ใช่
ล้มละลายไปอ่ะ
ใช่ครับคือ
แล้วก็ตั้งชื่อตั้งเป็นวิมเบิลดันขึ้นมาใหม่
สมัยก่อนเป็นไอ้นี่ไงมิลตันคีนดอน
มิลตันคีนดอนส์
แต่ว่า ก็เถียงกันว่ารากฐานจริงๆมันคือ AFC วิมเบิลดันหรือว่ามิลตันคีนดอนกันแน่
ใช่หลายปีแล้วนะ 10 ปี
อ่า
up อะตอนนั้นที่วิมเบิลดันเนี่ย
ใช่ครับ